ครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องพระเครื่องนะครับ พระเครื่องสายเหนียว พระเครื่องสายอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ เป็นที่ประจักษ์ของคนทั่วประเทศนะครับ และบรรดาเซียนก็ให้การยอมรับด้วยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ ผมจะพูดเรื่องถึงเรื่อง หลวงพ่อพาน สุกาโมนะครับ วัดโป่งกระสังนะครับ หลวงพ่อพานเนี่ยนะครับ เป็นพระเกจิยอดนิยมของจังหวัดประจวบนะครับ แล้วเป็นพระสายเหนียวอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับ เป็นที่ประจักษ์ของคนทั่วประเทศนะครับ แม้แต่หลวงพ่อคูณเองก็ให้การยอมรับนะครับ ว่าเป็นพระที่เก่งจริง ๆนะครับ พระยอดนิยมของหลวงพ่อพานเนี่ยจะมี อยู่รุ่นนะครับ คือรุ่นปี 2538 นะครับ ปีรุ่นสุดท้ายนะครับที่แกสร้างนะครับ แล้วเมื่อท่านออกมาจากโบสถ์นะครับ เมื่อปลุกเสกเสร็จท่านพูดเลยว่า พระรุ่นนี้ ไม่ธรรมดานะครับ ไม่เหมือนใคร จะไม่เหมือนใครแล้วจะไม่มีใครเหมือนนะครับ เป็นรุ่นที่ว่า เปล่งพลังจิตนะครับ ไปหมดสิ้นเลยนะครับ พระรุ่นนี้นะครับ ท่านได้ปลุกเสกนานมากนะครับ เป็นรุ่นทิ้งทวนนะครับ การเล่นพระเครื่องนะครับ รุ่นสุดท้ายเนี่ยนะครับ ผมแนะนำเลยว่าเป็นรุ่นที่ดีนะครับ เป็นรุ่นทิ้งทวนนะครับ มีเท่าไหร่นะครับ ออกหมดเลยนะครับ แล้วหลวงพ่อพานก็ได้ล้มป่วยนะครับ ช่วงที่ว่าหลังจากแกปลุกเสกเสร็จนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ว่าเด็กวัยรุ่นนะครับ เด็กนักเลงสายนักเลงเนี่ยให้การนิยมเป็นอย่างมากนะครับ เป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมสูงมากๆนะครับ โอเค แล้วก็พระอันดับที่สองนะครับ หลวงพ่อแดงนะครับ วัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นพระเกจิสายเหนียวของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นพระเครื่องนะครับที่ทุกคนให้การยอมรับ ในวงการเซียนนะครับ เป็นพระที่มีตั้งแต่ราคาหลักล้านจนถึงหลักพันนะครับ นะครับ พระเครื่องหลวงพ่อแดงเนี่ยนะครับ มือปืนสมัยก่อนเนี่ยถ้า คนที่จะไปรับงานเนี่ยถ้าแฟนหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเนี่ย คือจะยกเลิกการรับงานเลยนะครับ เพราะว่าถึงรับไปก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ถึงรับไปก็พลาดนะครับ เพราะว่าเหนียวจริงๆนะครับ นะครับ หลวงพ่อสุดนะครับ อันดับที่3หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ เป็นอาจารย์ อันดับหนึ่งของตีใหญ่นะครับ ตีใหญ่เนี่ยนะครับโดนลอบยิงหลายครั้งนะครับ ไม่เคยเป็นอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเหรียญ โดนยิงนะครับ ถูกเหรียญเลยนะครับ ถูกเหรียญหลวงพ่อสุดเลยนะครับ ก็รอดตายนะครับ อย่างปาฏิหาริย์นะครับ แต่ว่าสุดท้าย วันที่ว่าถึงวันตายเนี่ย ตีใหญ่ไม่ได้แฝงหลวงพ่อสุดนะครับเพราะว่าเพื่อนได้กลั่นแกล้งเอาไปซ่อนไว้นะครับก็ เสียชีวิตในที่สุดนะครับเป็นพระสายเหนียวอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับที่คนทั่วประเทศในการยอมรับนะครับแล้วก็ได้มี ออก นะครับหนังอยู่เรื่องหนึ่งนะครับเรื่องตีใหญ่นะครับเนี่ยเหรียญหลวงพ่อสุดเนี่ยนะครับถ้าใครมีก็ เช่าเก็บไว้นะครับเพราะว่าเป็นพระที่ราคาไม่แรงนะครับหลักพัน 7,000 8,000นะครับสามารถเช่ามา คุ้มตัวนะครับเป็นพระที่มั่นใจได้เลยนะครับ นะครับ แล้วหลวงพ่อท้วมวัดเขาโบสถ์นะครับเป็นพระเกจิยอดนิยมของชาวจังหวัดประจวบนะครับเป็นพระสายเหนียวอยู่ยงคงกระพันชาตรีนะครับเมื่อสมัยนั้นนะครับได้มี คนร้ายนะครับใช้ปืนขนาด 11 มม.นะครับ ยิงคนที่นั่งกินกาแฟนะครับที่ เขาโพนะครับที่ปั๊มเขาโพนะครับจอ7นัดนะครับ ไม่เข้าสนัดเดียวนะครับแต่ว่าตามตัวจะเป็นรอยแบบจ้ำๆนะครับเป็นรอยแบบเขียวๆแต่ไม่เข้านะครับไม่เป็นอะไรเลยนะครับแล้วคนข้างวัดนะครับ ได้ทะเลาะวิวาทกันนะครับใช้มีดปังตอมีดอิโต้เนี่ยสับเข้าหัวอย่างเต็มแรงเลยนะครับไม่เป็นอะไรเลยนะครับ แต่ที่คอนะครับแฝงหลวงพ่อท้วมเพียงองค์เดียวนะครับ เป็นพระสายเหนียว จนทุกวันนี้ผมอายุ30แล้วนะครับ คนประจวบคนบางสะพานเนี่ยพูดเลยนะครับถ้า เป็นพระ นะครับหลวงพ่อท้วมถ้าเป็นเหรียญแท้พระแท้นะครับ ยังไงก็ไม่ยิงไม่เข้านะครับ เขาพูดเลยนะครับถ้าเป็นเหรียญแท้ยิงไม่เข้านะครับเขากล้าการันตีในขนาดนั้นเลยนะครับแต่ว่าอย่าไปลบหลู่นะครับการเล่นพระเครื่องอย่าลบหลู่นะครับเราต้องศรัทธานะครับ แล้ว นะครับอันดับที่5หลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับเป็นพระเกจิสายเหนียวนะครับของจังหวัดระยองนะครับที่ชาวจังหวัดระยองให้การยอมรับนะครับเป็นพระที่สายเหนียวจริงๆนะครับเป็นเพื่อนซีกับหลวงพ่อท้วม นะครับ อิสริโกวัดระหารไร่นะครับเป็นพันธมิตรเดียวกันนะครับ ท่านเนี่ยนะครับ ประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับท่านเสกน้ำในโอ่งเนี่ยท่านเสกน้ำเดือดเลยนะครับ เป็นพระที่มีพุทธยาคมเก่งกล้านะครับสายเหนียวยงคงกระพันเป็นที่ประจักษ์นะครับ ของ คนทั่วประเทศนะครับ แล้วอันดับที่6หลวงพ่อสงฆ์วัดเจ้าฟ้าสารลอยนะครับ เป็นพระเกจิของ ชาวจังหวัดชุมพรนะครับที่ชาวชุมพรให้ความเคารพนับถือแล้วเป็นที่ประจักษ์นะครับของชาวจังหวัดชุมพร เป็นพระสายเหนียวนะครับแบบชนิดที่ว่า กำใบมะขามนะครับมาเต็มกำมือเนี่ยนะครับพ่นแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยภาวนาแบบเนี้ยออกเป็นเนี่ยตัวต่อเลยนะครับพอโปรยนี่เป็นตัวต่อหมดเลยนะครับ คิดดูนะครับแล้ว ลูกศิษย์สมัยก่อนเนี่ยนะครับเวลาไปขอเหรียญจากท่านเนี่ยก็ได้นำไปลองยิงนะครับ สรุปว่าไม่ออกจริงๆนะครับเหนียวจริงๆนะครับแล้วลูกศิษย์ที่นำมาลองเนี่ยก็ได้ไปขอเหรียญอีกนะครับหลวงพ่อสงฆ์นะครับเปล่งวาจาออกมาว่า สูอย่าเอาไปเลยนะครับเอาไปก็ไปลองของเราหมดนะครับท่านไม่ให้นะครับ สำหรับ ลูกศิษย์คนไหนที่ได้เอาเหรียญไปลองนะครับท่านจะไม่ให้เลยนะครับ ถ้าไปเนี่ยท่านจะไม่ให้นะครับ แต่ว่ายิงไม่ออกจริงๆนะครับแล้วประสบการณ์นะครับผู้ที่นำมาครอบครองเนี่ยเกิดเยอะนะครับ นะครับเป็นพระสายเหนียวจริงๆนะครับ นะครับ คือที่ผมพูดมานะครับคือจะเป็นพระที่ราคาจับต้องได้ราคาหลักร้อยราคาหลักพันนะครับ ที่เน้นพุทธคุณนะครับ เอาติดตัวไว้นะครับมั่นใจได้เต็มร้อยเลยนะครับเป็นพระสายเหนียวยงคงกระพันนะครับ มั่นใจทุกการเดินทางไปไหนมาไหนนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เยี่ยม เป็นพระหลักพันหลักร้อยนะครับแต่พุทธคุณหลักล้านนะครับ นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ฝากกดถูกใจฝากกดติดตามไว้เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็จะมีความรู้ดีๆนะครับมีเรื่องราวดีๆนะครับมาเล่ามาคุยกันเรื่อยๆนะครับรัก FC ทุกคนนะครับรัก FC ทุกคนขอบคุณมากครับ